สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาชวนทุกคนอบขนมปังอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะว่าตอนนี้เรานะคะกักตัวก่อนที่จะเดินทางไปไทยนะคะ เราก็อยู่บ้านเราก็ไม่ได้ออกไปซื้อของอะไรเลย ก็จะมีสต็อกอาหารไว้บ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาอบขนมปังกินนะคะ เพราะว่าคนตุรกีเนี่ยเขากินขนมปังเป็นอาหารหลักนะคะสลิมเนี่ยก็จะต้องกินขนมปังทุกวันนะคะ และเกดก็จะทำขนมปังร้อนๆกินนะคะ บรรยากาศแบบว่าหนาวมาก คือตุรกีตอนนี้หนาวมากนะคะทุกคน เมืองเกดเนี่ยปกติก็ไม่ได้หนาวขนาดนี้ แต่ว่าปีนี้หนาวเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำด้วยกันนะคะ ซึ่งขนมปังวันนี้จะมีไส้ด้วยนะคะ จะเป็นไส้แบบชีสยืดๆนะคะ มาค่ะ ซึ่งส่วนผสมขนมปังเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็จะมีแป้งมียีสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ก็ขนมปังตัวนี้นะคะ จะไม่มีน้ำตาลเนาะ ก็จะเป็นขนมปังแบบรสเค็มนะคะ ก็จะมีแป้งขนมปังหรือว่าแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเกลือป่นนะคะ แล้วก็มีเนย โอ้ย แล้วก็มียีสต์นะคะ ยีสต์แห้งนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็นมอุ่นแค่นี้นะคะ ซึ่งทุกครั้งนะคะในการทำขนมปังเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบยีสต์ก่อนนะคะ ทุกคนว่ายีสต์เนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันคือหัวใจหลักของการทำขนมปังเลย ถ้าเกิดว่าเราผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปแล้วยีสต์เราไม่ทำงานเนี่ยเราต้องทิ้งหมดเลยนะคะ แป้งไข่เนยอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเราก็จะมาทดสอบยีสต์นะคะ กับนมอุ่นนะคะ นมก็จะต้องอุ่นพอประมาณนะคะ ถ้าเย็นไปหรือร้อนไปเนี่ยยีสต์เราก็จะตายได้ก็จะไม่ทำงานนะคะแล้วก็ผสมนิดหน่อยนะคะ ให้ยีสต์มันตื่นตัวนะคะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรารอนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้ยีสต์ของเราเนี่ยมันฟูฟองขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ฟูฟองเนี่ยเททิ้งได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือผู้ช่วยนะคะ มานั่งรอก็ต้องมีของกินแก้เบื่อให้เขาด้วยนะคะ แต่เขาจะอยู่ไม่นานนะคะ <laughs> เขาก็จะกวนเรานะคะตอนนี้นะคะยีสต์ของเราก็ฟูฟองขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ แปลว่าใช้งานได้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการร่อนแป้งนะคะ ลงไป ร่อนแป้งเสร็จนะคะทุกคนแล้วก็จะใส่ไข่นะคะลงไป สองฟองนะคะไข่ไก่นะคะไข่ไก่ที่ตุรกีเนี่ยมันก็จะมีสีขาวนะคะจริงๆหลายประเทศต่างประเทศก็จะมีไข่ไก่พันธุ์สีขาวด้วยนะคะบ้านเราอาจจะไม่คุ้นเนาะมันเป็นที่พันธุ์ของไก่นะคะมันไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็นมกับยีสต์นะคะที่เราทำการพักไว้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ คือถ้าใครอยากใช้เครื่องนวดก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่าเกดอะนวดมือให้ทุกคนดูว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องนวดอะก็ทำได้มันทำง่ายนะคะขนมปังมันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะคะ จากนั้นนะคะเนี่ยพอเราลวกแป้งได้เป็นก้อนนะคะเราก็จะใส่เนยละลายนะคะทุกคน ลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนยใช้น้ำมันได้นะคะน้ำมันพืชน้ำมันองุ่นเราเนี่ยค่ะแต่ว่าน้ำมันปาล์มไม่ได้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าความหอมความอร่อยมันก็จะแบบไม่ได้เท่าเนยนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเกดก็นวด เรียบร้อยนะคะมันก็จะได้เป็นแป้งโดประมาณนี้นะคะ นี่นะคะถ้าเกิดว่าแป้งใครเหลวไปอะไรเงี้ยก็สามารถเติมแป้งได้นิดหน่อยนะคะทุกคน ครับผม <laughs> เพราะว่าแป้งแต่ละยี่ห้อเนี่ยความชื้นมันก็จะไม่เท่ากันนะคะบางทีแป้งเปิดใหม่กับแป้งที่เปิดไว้แล้วความชื้นมันก็จะต่างกันนะคะเราใส่น้ำใส่ของเหลวปริมาณเท่าที่เท่ากันแต่ว่าบางทีแป้งก็อาจจะเหลวไปก็เป็นไปได้นะคะก็สามารถเพิ่มแป้งนิดหน่อยได้อย่าให้มันเหลวไปนะคะก็จะประมาณนี้ได้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะ พักไว้นะคะให้แป้งเนี่ยฟูขึ้นเป็นสองเท่านะคะเอาผ้าคลุมหรือว่าเอาฝาปิดเอาพลาสติกแรปปิดไว้นะคะเพื่อไม่ให้แป้งเราเนี่ยแห้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะคะทุกคนขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เกดก็จะแบ่งวันนี้ก็จะทำก้อนเล็กๆหน่อยนะคะก็จะประมาณยี่สิบนะคะไม่รู้ว่าจะได้ยี่สิบไหมเพราะว่าเกดมือหนักนะคะ เราก็แบ่งแป้งนะคะตามขนาดที่เราต้องการแล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมๆไว้นะคะทุกคนเพราะว่าเวลาขึ้นรูปมันจะได้ง่ายนะคะ ครับ แต่เอ ตอนนี้นะคะเกดก็แบ่งแป้งได้ครบยี่สิบก้อนเรียบร้อยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากทำขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะทำเล็กกว่านี้ก็คือแล้วแต่เลยว่าอยากจะขึ้นรูปอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเกดก็จะมาใส่ไส้ชีสนะคะทุกคนก็เวลาที่กดแป้งนะคะทุกคนเราก็จะใช้เทคนิคเดียวกับซาลาเปานะคะก็คือจะให้ตรงกลางมันนูนนะคะ แล้วก็ใส่ชีสลงไปเพราะว่า ตรงกลางมันนูนเนี่ยเวลาที่เราปิดตูดนะคะตูดมันก็จะได้นูนเท่ากันกับข้างล่างนะคะมันจะได้แบบว่าความหนาเท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่ากดให้แป้งตรงกลางมันบางเนี่ยข้างตูดมันก็จะหนาเกินไปนะคะเวลาเราอบเนี่ยบางทีข้างหน้ามันก็จะบางแล้วก็เดี๋ยวแตกได้นะคะแต่ว่าขนมปังตัวนี้มันจะไม่เหมาะกับการทำไส้หวานนะคะเพราะว่ามันจะเป็นขนมปังแบบเค็มเนาะถ้าเกิดใส่ไส้หวานมันจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะสำคัญคือต้องปิดตูดให้แน่นนะคะเพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ยเวลาอบนะคะชีสมันจะทะลุออกมาได้นะคะ เกดก็ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็จะพักแป้งไว้นะคะให้แป้งเนี่ยขึ้นฟูเพิ่มเป็นสองเท่านะคะทุกครั้งที่เราพักแป้งเนี่ยเราก็จะต้องปิดหน้าแป้งทุกครั้งนะคะใช้พลาสติกแรปหรือว่าเอาผ้าคลุมไว้ก็ได้เพื่อไม่ให้หน้าแป้งมันแห้งนะคะทุกคนจะใส่ไส้อะไรก็ได้นะคะจะเป็นพิซซ่าจะเป็นชีสแฮมปูอัดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยแต่ว่าสูตรนี้จะเป็นไส้เค็มนะคะไส้หวานมันจะไม่เข้ากันเนาะก็เดี๋ยวเราจะรอแป้งเราขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะทุกคนเกดก็จะปิดด้วยพลาสติกแรปนะคะแล้วก็คลุมด้วยผ้าอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าบ้านเกดมันหนาวนะคะก็ระหว่างที่เรารอแป้งโดเราขึ้นฟูนะคะเกดก็จะมาทำกระเทียมนะคะเพื่อที่จะมาเตรียมเนยกระเทียมนะคะทุกคนตัดอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมันนะคะประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็เกลือนะคะนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะห่อนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาไปย่างไฟนะคะทุกคนหรือว่าเอาไปใส่เตาอบได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเกดจะเอาใส่เตาอบนะคะทุกคน อบไฟสองร้อยนะคะประมาณสิบนาทีนะคะหรือว่ากะว่ากระเทียมเราสุกนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมเนยนะคะทุกคนเพื่อที่จะทาหน้าขนมปังก่อนที่จะนำไปอบนะคะ แอะอะไรลูก นี่นะคะก็จะใส่เนยลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนยไปละลายก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบดกระเทียมนะคะทุกคนอันนี้คือกระเทียมที่เราไปอบมาเรียบร้อยนะคะนี่นะคะเราก็จะบีบกระเทียมออกมานะคะ แล้วเราก็จะมาบดกระเทียมนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเอากระเทียมที่เราบดนะคะทุกคนใส่ในเนยของเรานะคะแต่เราก็จะมาซอยพาสลีย์ใส่นะคะทุกคนหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใส่เป็นออริกาโน่ก็ได้นะคะ ซอยเล็กๆนะคะละเอียดละเอียดนะคะ ไม่มีส่วนผสมที่ตายตัวนะคะเกดก็กะกะเอานะคะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาหน้าขนมปังเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปอบนะคะนี่นะคะก็ทาลงไปนะคะก็ทาลงไปบางๆนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ทาให้ทั่วๆแบบนี้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะ ก่อนอบนะคะเราก็จะเปิดเตาอบเนี่ยไฟบนล่างนะคะที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเราก็มาดูสีข้างหน้าเอานะคะว่าสีมันได้หรือยังนะคะเพราะว่าเตาแต่ละบ้านเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะเราก็จะเปิดไฟไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เตามันร้อนนะคะก่อนที่เราจะเอาขนมปังเข้าไปอบเนาะมาตอนนี้เกดก็วอร์มเตาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังอบกันค่ะ ใคร ทำไมวันนี้ลูกพลังเยอะจังเลยครับ เสียงดังจังเลยครับ กินอะไรเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเลย โชว์ฟันไหน Can you show your teeth? Can you show your teeth?
ไหนโชว์ฟันหน่อยสิเนี่ยพอฟันซี่แรกขึ้นนะคะเกดก็แบบเออพอทนได้นะคะ พอซี่ที่สองมาเนี่ยเกดอยากจะให้เลิกเต้ามากเพราะเขากัดนะคะ ทั้งกัดทั้งดึง เจ็บมากเลยแล้วเขาก็ไม่เอาขวดนะคะเกดปั๊มนมไว้เต็มตู้เย็นเลยเขาก็ไม่กินนะคะจะเอาเต้าอย่างเดียวเลยเนี่ยไอเด็กติดเต้าเนี่ยไหนใครเห็นฟันผมบ้างครับนี่ นี่ตรงปากที่แล้วเราเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้วนะคะทุกคนเกดทาทั้งออยล์ทั้งแล้วก็ทั้งครีมด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำลายเขาไหลเยอะมากเลย กระจือกระจือกระจือ อันนี้คือขำว้ายน้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหล เว้ย <laughs> เกินเบอร์มากเลยลูก อร่อยไหม <laughs> กินอะไร แครกเกอร์เหรอคะ อันนี้เป็นแครกเกอร์สำหรับเด็กนะคะทุกคนเป็นขนมเด็กแหละ เกดก็ไม่ได้ให้เขากินบ่อยนะคะวันหนึ่งชิ้นสองชิ้นเขาก็ไม่ได้กินหมดหรอกเขาก็แทะๆดูดๆนะคะ เผื่อเวลาเขาแก้เบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันผสมผักด้วยนะคะ มีวิตามินแต่ก็ไม่ได้คาดหวังวิตามินจากขนมเท่าไหร่นะคะก็ให้เขากินเล่นๆนะคะ ฮ่า ใคร จะเอ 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 อันหนึ่ง จะเอ เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเกดจะมา ให้ทุกคนดูนะคะ ว้าว นั่ง นั่งรอตรงนี้นะแต่แม่จะรีวิวขนมปังนะคะ อ๋อ
Al bakalım. Review it.
หนอคลายกินไม่ได้ นี่นะคะทุกคนขนมปังเรานะคะ มีความเป็นแบบขนมปังกระเทียมอีเกียนะคะ นุ่มมากนะคะ
You ready?
อย่า ว้าว <laughs> โอ้ ดีนะ <laughs> คนไรไปไหน อืม เนี่ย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 
Mm. Perfect.
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อร่อย
Bye.
อร่อยนะ ลูกจะปีนไปไหนเออ อร่อยอะ ถ้าเกิดจิ้มกับซอสพิซซ่านะจะอร่อยมาก
Oh.
ก็วันนี้นะคะเกดก็มาชวนทุกคนทำขนมปังง่ายๆนะคะทุกคนเกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะถ้าเกิดว่าใครไปลองทำแล้วก็ส่งมาอวดกันบ้างนะคะหรือว่ามาคอมเมนต์เกดนะคะส่งมาทางหลังไมค์หรือว่าแท็กเกดมาทาง Instagram Story อะไรเงี้ยก็ได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าเกิดชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบา
Bye bye.
ย ใครมองกล้องสิมองแม่ทำไมมองกล้องเร็ว บ๊ายบาย <laughs>